คือนมกระเทยค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงโอเคไหนนะ
นี่คือนมกระเทยค่ะอ้าว
มีแต่พวกทิฟฟานี่ มีแต่พวกทิฟฟานี่เอา
ไม่มีแต่นอนลง
ถูกเบอร์ไหม
ไม่
อุ้ยตัวไหนฮะเอาตัวไหน
ออกเก้าห้าสามข้างล่างออกห้า
รีบนานแบบ
ไปเข้าน้ำ
เก้าห้าสามข้างล่าง
ข้างบนเก้าห้าสามสามตัวไงหกสองสองเก้าห้าสาม
โอ้ เลขสองตัวล่ะ
หกห้าหนึ่ง
รู้หรือเปล่าทะเบียนรถ
เท่าไหร่รู้ไหมถูกเท่าไหร่
ถูกเท่าไหร่
สามสิบบาท
รถทะเบียนหนูอะไรรู้เปล่า
ห้าสาม
ใครถูกใครถูกใครถูก
ถูกเลขห้าถูกหวยห้าสิบบาทค่ะ
รถหนูชนนะ
สี่เก้าห้าสาม
สี่เก้าห้าสามมาแล้วไม่ซื้ออ่ะ
โอ้ยก็ช้าไปแล้วล่ะ
โอ้
นี่วลงซื้อหนึ่งห้า
ขอดูนมกระเทยดีกว่า
กลับไหมกลับไหมไม่กลับ
ดูนมกระเทยดีกว่า
มันเอามาจากไหน
เลขเลขรถเขาเองไง
ทำมาแพงค่ะทำมาแพง
ได้หนึ่งศูนย์มา ถูกหวยสามสิบบาทตายแล้ว
เจอกัน
พี่หนุ่มสวัสดีครับ
เฮ้เจมเจมมาทำอะไร
ทำไมเนี่ย
มาสตูดิโอวิทยา
เพื่อ
มาทำวิทยา
วิทยาอะไร
วิทยาสัตย
วิทยาสัตยศ
วิทยาประกันภัย
เอาใจลูกพี่หน่อย
วิทยาประกันภัย
วิทยาประกันภัย